สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ วันนี้ก็ผมก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเนาะก็วันนี้ผมจะมี เทคนิคเคล็ดลับวิธีที่แบบ รักษาสำหรับไก่ป่วยครับผม อันนี้จะเป็นยาที่ผมได้มาจากสารวัตรนะครับ ก็คือสารวัตรเนี่ยเป็นคน บอกสูตรนี้มาแล้วผมก็มาลองใช้ที่บ้านดูแล้วเฮ้ยมันดีขึ้นอ่ะมันดีเพราะว่าไก่ ไม่ว่าจะเป็นหวัดคอดัง ตาเจ็บหรือว่าจะเป็นหวัดเรื้อรังพวกน้ำมูกเงี้ยคือหายหมดเลยนะครับ เพราะว่า ยาตัวนี้ใช้ดีแต่จะเป็นยาตัวที่ผสมเองนะครับ จะ ตัวยาเนี่ยจะมีซื้อตามท้องตลาดครับแล้วแต่เราจะมาผสมเอาเนาะก็เดี๋ยวผมจะให้เป็นวิทยาทานสำหรับพี่น้องชาวไก่ชนแล้วก็ FC ทุกท่านครับผมก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะ กลับมาทำคลิปแรกของที่ผมหายไปก็ผมไป บวชพระมาครับผมก็ ครับผมก็ตัวแรกเลยที่เราต้องใช้คือจะเป็นตัวนี้ครับ ซุปเปอร์กรีนนะครับผมจะเป็นซุปเปอร์กรีนขวดหนึ่ง แล้วก็แกะเลยครับ ง่ายๆเลยสูตรนี้ก็ มีซุปเปอร์กรีนแล้วเราก็มีขวดที่เราไม่ใช้แล้วครับผมจะเป็นขวดบีบแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นขวดซุปเปอร์กรีนแบบเดิมก็ได้ครับ แล้วก็ผสมข้างนอกอ่ะแล้วก็ อันดับแรกเลยเราก็บีบใส่เข้าไปเลยครับ1 ขวด เมื่อเราได้บีบไปแล้วเนาะก็ ตัวแรกคือจะเป็นซุปเปอร์กรีน ตัวที่2จะเป็น ตัวยาตัวนี้หรือที่เขาเรียกว่า3ธงนะครับ ก็คือจะเป็น ไมโครคอทีนนะครับผม ครับผมจะเป็นไมโครคอรินนะครับผมก็คือจะเป็นยา3ธงครับ คือถ้าเราใช้1ขวดก็ใช้ยาประมาณ2เม็ดถึง4เม็ดนะแต่ผมก็จะใช้แค่ประมาณ2เม็ดเพราะว่า เรา safe ไก่ด้วยเนาะแล้วก็ ฉีกออกมาเลยครับแล้วเราก็ผสมเลย แกะแคปซูล ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับ แม่ไก่เหมือนกระตาครับ ก็ผสมไปเลยนะครับ ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ก็จะเป็นแค่2เม็ดครับผม ซุปกิน1ขวด แล้วก็ยาสำธงไมโครคอลินเนี่ย2เม็ด แล้วก็ผสมลงไปเลย สูตรตัวเนี้ย สารวัตรเป็นคนลงไว้แล้วก็ผมเอามาทำตามก็ดีครับรักษาไก่โดยที่แบบหายหมดนะแล้วก็อีกตัวคือจะเป็นยาแก้อักเสบแดงดำครับที่มีขายตามท้องตลาดเนาะก็มันจะมีตัว250มิลลิกรัมกับตัวนี้แต่ที่ผมใช้อยู่เป็น500มิลลิกรัมเนาะก็ถ้าเป็น500มิลลิกรัมเนี่ยให้ใช้แค่1แคปซูล แต่ถ้าเป็น250มิลลิกรัมเนี่ยให้ใช้2แคปซูลนะต่อ ซุปกิน1ขวด แล้วก็ผสมกันไปเลย ตัวนี้เป็น500มิลลิกรัมนะยาแก้อักเสบ แล้วก็บีบใส่ไปเลยครับ เมื่อเราส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วเนาะจะมี3ตัวคือซุปเปอร์กรีน3ธงแล้วก็ แก้อักเสบแดงดำแล้วก็เขย่า อัตราการใช้ก็จะใช้สำหรับ ไก่ถ้าเป็นลูกไก่เนี่ยให้ใช้ประมาณ ลูกไก่อ่ะให้ใช้ประมาณ1 ใน 3ของหลอดเนี่ยครับก็คือบีบไปประมาณ1 ใน 3ของหลอดแต่ถ้าเป็นไก่ ใหญ่ไก่อะไรก็ประมาณ1 ซีซีแล้วถ้าเป็นไก่รุ่นก็ประมาณครึ่งหลอดนะครับผม แล้วก็เขย่าให้มันเข้ากันครับ เนี่ย ผสมเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสีฟ้าเพราะยาซุปเปอร์กรีนตัวนี้มันเป็นยาสีฟ้า เนี่ยเป็นยาหลอดสีฟ้านะครับ วันนี้ผมมี ไก่ที่ไม่สบายพอดีครับก็เป็น แม่ไก่ของ พี่วุฒิครับผมก็แบ่งมาให้ผมมาพัฒนาก็คือจะเป็น สายมหานครครับจะเป็นลูกมหานครเนาะ ก็แบ่งมาให้พัฒนา เดี๋ยวเรามาดูกันอาการเขาเป็นแบบนี้เราสามารถรักษาได้ไหมตามยาที่ผม ให้ไว้นะครับ แล้วก็เก็บไว้นี่ เนี่ยจะเป็นแม่ไก่ที่เรา ไม่สบายครับตาเจ็บครับ มันไม่โฟกัส เดี๋ยวเรา ผสมกัน กุ๊กกุ๊ก เนี่ยครับ ตาเจ็บครับ อันนี้เร็ว เนี่ย ตาเจ็บตานี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรักษาได้ไหมนี่ครับน้ำตาเช็ดเต็มหมดเลยนะครับ เราก็จะมาให้ยากันนะครับผมก็เป็นยาตัวนี้ ก็จะทุรักทุเลหน่อยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ยาเราจะเป็นตัวนี้เนาะเราก็เปิดเลยแต่เราต้องเขย่าให้มัน ละลายก่อนนะเนี่ย เราดูขึ้นมา1หลอด อัตราส่วนที่ใช้แม่ไก่ผมจะใช้ประมาณ ครึ่งหลอดนะครับเพราะว่า เรามาเปิดปาก เนาะ เดี๋ยวเรา มาดูผลกันว่าไก่ตาเจ็บ แบบนี้จะรักษาหายไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาตามผมกันเลยครับ ได้ ครับก็สวัสดีครับก็ วันนี้ก็ได้วันครับ เมื่อวานเราหยดยาไปครับมาดูนี่ครับ เมื่อวานจากที่เราตาเจ็บตาปิดครับเนี่ย ลืมไซส์สะอาดนี่ นะครับ ก็พี่น้องๆก็ลองไปใช้ดูนะครับว่า ไอ้สูตรที่ผม ไปได้มานะครับผมจากท่านสารวัตรนะก็ลองไปลองใช้ดูผมลองใช้แล้วก็ ไก่ที่ผม เป็นหวัดอยู่ที่บ้านไงก็ หายปกติใช่ก็มันเป็นเคล็ดลับดีๆครับที่ผมเอามาฝากกันก็ลองเอาไปปรับใช้กันนะครับ ผมมองว่า ดีครับเพราะว่าไก่จากที่เราจะต้องฉีดยาเพราะว่าตาเขาเจ็บตาเขาบวมเงี้ยเราไม่ต้องฉีดยาเลยเราแค่หยดยาแค่นี้ มันหาย ใช่ครับผมก็ นี่ก็สวัสดีครับ